ทำไมแม่พาคิเซอร์ฟาโนซอรัส เอาหัวไปชนต้นไม้แบบนั้นล่ะ นั่นหนึ่ง
ต้นไม้ด้วยเหมือนมันอยากให้เราไปช่วยนะ
มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะเราช่วยมันไหม เราช่วยมันไหมมีไหมมีอะไรไหมฮะตัวอะไรนะ ไหนอะ เขย่าต้นไม้เลยเอ้ยเตะต้นไม้ใหญ่เขย่าสิ โอ้โหลงไหมลงไหมโอ้โห
ณชามาแล้วค่ะ
วันนี้พาณชามา เล่นสวนนะครับณชาพาอะไรมาเที่ยวเล่นด้วยเนี่ยเอาพาอะไรมาเดินเล่นด้วยไหนดูสิ พาคิเซอร์ฟาโนซอรัสกับอะไร
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกโนซอรัสใช่ไหมโอ้ ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยนั่น ทำไมแม่พาคิเซอร์ฟาโนซอรัส เอาหัวไปชนต้นไม้แบบนั้นล่ะ นั่นหนึ่งโอ้ยชนหนึ่งทีแล้ว โอ้ยชนหลายทีเลยทำไมชนหลายทีจังเลยอ่ะ โอ้ย มันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะมันถึงได้ชนต้นไม้ขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องหาสาเหตุแล้วนะชาว่ามันเกิดอะไรขึ้นณชา กับแม่ทำไมพากิเซอร์ถึงเอาหัวไปหม่งต้นไม้ล่ะ
เฮ้ยทำไมพักพิซซ่าหัวลงต้นไม้ลูก
ไหนเราไปดูกันซิไปช่วยมันหน่อยซิทำยังไงไปเร็วไปเร็วไปช่วยพากิเซอร์หน่อยทำไมหัวหม่งต้นไม้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยณชาดูซิมีอะไร
มันมีอะไรอยู่บนต้นไม้
มันมีอะไรหรือเปล่าว่ามันถึงได้หัวหม่งต้นไม้ลูก
นั่นไงนั่นไงบนต้นไม้มีอะไรหรือเปล่านะ
มีอะไรอ่ะมีอะไรหรอไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไงมันเกาะอยู่นั่นนะชาชีพ่อดูแล้ว
ฮะ นี่เหรอ
ใช่
ไหนนะชา
นั่นไง
อันนี้เหรอ
เนี่ยนะชาชีพ่อดู
โอ้ จริงด้วยตัวอะไรอ่ะนี่มันโอ้ยพากิเซอร์ลูก
เห็นหรือยัง
ทำไมมันถึงขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ล่ะ
ขึ้นไปได้ยัง
แม่มันมาตามลูกมันใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมนะชาขา
มันหลงทางกับแม่มันเปล่า
มัน มันทำไมมันขึ้นไปบนต้นไม้ล่ะคะ
มันหลงทางเหรอคะ
โอ้มันแอบใครอ่ะมันกลัวทำไมอ่ะ แม่เรียกมันก็ไม่ลงมานะชาเรียกมันลงมาสิคะ เรียกมันลงมา
มาแล้ว
ลงมาสิเรียกลงมาสิคะ
ไม่ใช่เรียกมันลงมามันไม่ยอมลงมาน่ะ
เรียกลงมามาเรียกมามาลง
แล้ว
มาหาณชาเลยบอกงี้ มันลงไหมอ่ะ
มันไม่ลงมา
โอ้นั่นไงมันไม่ลงมาจริงๆนะเพราะว่าทำไมอ่ะ
มันร้องไห้อยู่บนต้นไม้ด้วยเหมือนมันอยากให้เราไปช่วยนะ
มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะเราช่วยมันไหม เราช่วยมันไหม
เดี๋ยวแม่ลองช่วยนะ
เดี๋ยวแม่กับณชาอุ้มขึ้นไปช่วยสิ
เดี๋ยว
ตุ๊กแกอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ๆนั่น
แม่อุ้มณชาจับสิแม่ดึงดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเกาะต้นไม้มันก็ไม่ยอม
โอ้ยมันไม่ลงใช่ไหมแม่
แน่นเลยมันเกาะต้นไม้แน่นเลย
โอ้ยมันเกาะต้นไม้แน่เลยเหรอมันไม่ยอมลงเหรอ
ใช่มันไม่ยอม
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ลงอ่ะลูก พากิเซอร์ทำไมไม่ลงต้นไม้แม่รออยู่ข้างล่างนะ
มันกลัวอะไรหรือเปล่า
กลัวอะไรอ่ะกลัวมดเหรอมดกัดมันหรือเปล่ามีมดหรือเปล่าเนี่ยพ่อดูสิ
ลองหา มดไหม นี่ไงมีมดจริงๆด้วย
มีมดจริงๆด้วยมันหรือมันกลัว
แต่มีมดมันต้องลงมานะไปอยู่บนต้นไม้ก็ยิ่งโดนมดกัดสิ
เนาะเนี่ยมดอะไรมดตาชื่นมันตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยดูดิ ทำไมไม่ลงนะพากิเซอร์ลูกพากิเซอร์ทำไมไม่ลงอ่ะณชากับแม่ ลองหาดูสิมันต้องมีอะไรนะมันถึงไม่ลงเพราะว่าพ่อหาสาเหตุไม่เจอเลย
ณชาลองเดินดูสิลูกมีอะไรหรือเปล่า
ณชาดูซิมีไหมมีอะไรไหมฮะตัวอะไรนะ ไหนอะ เฮ้ยยายก็จะไปจับ โอ้นี่ไงแม่
ตุ๊กแกตัวใหญ่นี่ไง
ทำไมมัน โอ้ว่าแล้ว
มันกลัวตุ๊กแกแน่ๆเลย
ว่าแล้วทำไมมันถึงไม่ลงมามันกลัวตุ๊กแกณชาเอาตุ๊กแกมาใช่ไหมวันนี้เอามาใช่ไหม
ไอ้ไส้แตกณชาหรือเปล่าเนี่ย
ไหนหันหน้าหันมาหาพ่อ เฮ้ยเอาออกมาแล้วเหรอ
ตัวไส้แตกหรือเปล่ามันหนีออกมาเที่ยวหรือเปล่า
ณชาเอามาเล่นเห็นไหมตุ๊กแก อย่าเอามาเล่นข้างนอกแล้วคนเขากลัวกันรู้ไหมคะ
Okay.
รู้เปล่าขนาดพากิเซอร์ฟาโนซอรัสยังกลัวเลย โอ้โหวิ่งแตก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 เลย อ่ะชวนมาลงซิลงไหม อ่ะเขย่าต้นไม้เลยเอ้ยเตะต้นไม้ใหญ่
ว้ายว้ายว้าย
เขย่าสิ
โอ๊ยโอ๊ยมันขยับลงมาอีก
โอ้โห ลงไหมลงไหม โอ้โห
เฮ้ยมันบอกแม่ว่า มันกลัว
กลัวอะไรอีกแล้วอ่ะ
มันบอกว่ามันไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจอะไร
ไม่ไว้ใจมันกลัวตุ๊กแกกลับมาอีก
อ๋อทำไงดีอ่ะ
ณชาไปชวนเพื่อนๆไดโนเสาร์มาไหมไปชวนเพื่อนๆไดโนเสาร์มาชวน
Okay.
ไปเอาเพื่อนไดโนเสาร์มาชวนลงมาลงมา
แซลงไปแล้ว ไปไปไป
โอ้ยปากิเซอร์ไม่ต้องกลัวนะณชาพาเพื่อนไดโนเสาร์มาเป็นกำลังใจในการลงแล้วไม่ต้องกลัวเนี่ยเพื่อนๆอยู่ข้างล่างได้เลยปากิเซอร์ลงมาได้แล้ว อ่ะณชาชวนปากิเซอร์ลงมา เดี๋ยวมันก็ลงอ่ะแม่อุ้มจับปากิเซอร์มาสิ
อ่ะณชาพามันลงมันต้องลงแล้วแน่ๆมันไม่เกาะกิ่งไม้แล้วอ่ะณชาหยิบมา
หยิบสิ
โอ้โห
เย้ลงมาแล้วเอาไปอยู่กับเพื่อนๆหน่อยแล้ว
เอาไปอยู่กับเพื่อนๆแล้ว โอ้โห
โอ้โหนี่พากิเซอร์ฟาโนโซลัสแล้วก็โอวิแรปเตอร์แล้วก็อะไรเนี่ยไทนาโนโซลัสแล้วก็อะไรสุดท้ายนี่อะไรนะชาตัวนี้ ไทรเซราทอปส์ใช่ไหมโอ้ทีนี้ไดโนเสาร์ก็กลับมาอยู่กับเพื่อนๆแล้ว นั่นไงแม่พากิเซอร์เจอกับลูกพากิเซอร์แล้วณชาเก่งมากเลยนะช่วยพากิเซอร์ได้ด้วยนะนี่พากิเซอร์ในมือหรือเปล่านี่พากิเซอร์หรือเปล่าใช่ไหม bye bye ก่อน bye bye ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ bye bye ก่อน bye bye